คดีที่ลากยาวมานานกว่า สาม ปี สาม เดือน วันนี้ถึงจุดจบแล้วครับ ประเทศไทยส่งตัวเฉอจื้อเจียงเจ้าพ่อคาสิโนไซเบอร์ กลับไปดำเนินคดีที่จีน วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน หกแปด เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาที หน่วยปฏิบัติการพิเศษหนุมานจากกองปราบปรามนำตัวนายเฉอจื้อเจียงออกจากเรือนจำกลางคลองเปรม มายังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เพื่อส่งตัวให้ทางการจีนตามคำสั่งศาลไทย นี่คือชายที่ทั่วโลกเรียกว่าเจ้าพ่อคาสิโนไซเบอร์ หัวหน้าเครือข่ายเว็บพนันข้ามชาติ ที่มีฐานใหญ่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษชเวก็กอประเทศเมียนมา พื้นที่ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองหลวงของเศรษฐกิจสีเทา เต็มไปด้วยการฟอกเงิน การพนัน และสแกมเซ็นเตอร์ มหากาพย์สามปี สาม เดือน สิบสอง สิงหาคม หกห้า นายเฉอถูกจับในกรุงเทพตามหมายแดงอินเตอร์โปลที่ทางการจีนร้องขอ หลังจับกุม ถูกคุมขังในเรือนจำกลางคลองเปรมตลอดการพิจารณาคดีส่งผู้ร้ายข้ามแดน ระหว่างการต่อสู้คดี เฉอยื่นคัดค้านทุกช่องทาง ทั้งในศาลอุทธรณ์และยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้พิจารณาว่า พรบส่งผู้ร้ายข้ามแดน ขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษายืนตามศาลชั้นต้น ให้ส่งตัวนายเฉอกลับไปดำเนินคดีในประเทศจีน สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกแปด วันส่งตัวจริง ปฏิบัติการใหญ่ระดับนานาชาติไทยจีนเสร็จสิ้นที่สนามบินสุวรรณภูมิ รวมระยะเวลาทั้งหมด สาม ปี สาม เดือนเต็มครับ และในช่วงที่อยู่ในเรือนจำกลางคลองเปรม ชีวิตของเจ้าพ่อคาสิโนไซเบอร์ก็ไม่เงียบเลยครับ เขาเคยร้องเรียนต่อหน่วยงานสิทธิมนุษยชนว่า ถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม ถูกทำร้าย ถูกขังเดี่ยว และยังถูกเจ้าหน้าที่จากจีนเข้าเยี่ยมโดยไม่ได้รับการยินยอม เฉอถึงขั้นอ้างว่าตนเองเป็นสายลับให้รัฐบาลจีน แต่ทางการปักกิ่งออกแถลงชัดว่าไม่จริง พร้อมยืนยันว่าหลักฐานการกระทำผิดนั้นแน่นหนาเกินปฏิเสธ กรมราชทัณฑ์ของไทยก็เคยออกมาชี้แจงว่า เหตุที่ต้องใช้มาตรการคุมเข้มพิเศษ เพราะเฉอมีพฤติกรรมทำผิดวินัยเรือนจำ และเพื่อป้องกันไม่ให้ข้อมูลหรือการติดต่อภายนอกถูกใช้ในทางผิดครับ ความหมายของการส่งตัวในวันนี้ การส่งตัวครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมาย แต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังรัฐ เพราะมันสะท้อนสามเรื่องชัดเจนมาก ความร่วมมือไทยจีนแน่นแฟ้น ไทยไม่ใช่แค่ทำตามคำขอ แต่ร่วมมือเต็มที่ในกรอบความมั่นคงระดับภูมิภาค สัญญาณเตือนถึงกลุ่มทุนสีเทาว่า ยุคหลบอยู่หลังชายแดนจบแล้ว ไม่มีใครปลอดภัย ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเมียนมา ลาว เขมร หรือที่ไหนก็ตาม ภาพลักษณ์ใหม่ของไทย ที่พร้อมยืนยันว่าเป็นประเทศที่ยืนอยู่บนหลักกฎหมายระหว่างประเทศ จากชายที่เคยสร้างอาณาจักรเว็บพนันในชเวก็กอประเทศเมียนมา วันนี้ถูกส่งกลับจีนด้วยเครื่องบินคุ้มกันแน่นหนา และนั่นคือจุดจบของมหากาพย์คดีผู้ร้ายข้ามแดน ที่ใช้เวลายาวนาน สาม ปี สาม เดือน แล้วทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ กดติดตามแล้ว คอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ
ครับผู้ต้องหาก็ ให้การปฏิเสธนะครับให้การปฏิเสธว่า ไม่ไม่รู้เรื่องสแกมเมอร์อะไรต่างๆนะครับแต่จากข้อมูลเนี่ยเขาก็คือผู้สร้างชเวโกโกนะครับสร้างคาสิโนทั้งเป็นแบบ on ground และออนไลน์นะครับแล้วก็ในพื้นที่ที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นที่ที่อยู่ของสแกมเมอร์จำนวนมากครับ คือเราทำตามขั้นตอนทุกอย่างนะครับก็คือรับการประสานมาจากตำรวจจีนนะครับเราก็ทำเรื่องของการส่งผู้ร้ายข้ามแดนนะครับทางผู้ต้องหาเนี่ยเนื่องจากเขาเป็นผู้มีศักยภาพพอสมควรนะครับเขาก็จ้างทนายที่จะร้องต่อศาลไม่ว่าจะศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์นะครับแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญที่จะต่อสู้ว่าจะไม่จะไม่กลับไปประเทศจีนนะครับซึ่งกระบวนการยุติธรรมของเราเนี่ยก็ได้พิจารณาตามตามระเบียบตามกฎหมายแล้วนะครับ สุดท้ายก็จบว่าเรา ส่งตัวผู้ต้องหารายนี้กลับประเทศจีนเพื่อให้เขาไปดำเนินคดีตามกฎหมายครับคือตอนนี้เรามีข้อมูลว่าเขา เป็นผู้มีอิทธิพลในชเวโกโกนะครับเป็น แล้วก็สนิทกับผู้นำในบริเวณนั้นนะครับรวมถึงเนี่ยเขาไปสร้างที่เกาะกงประเทศกัมพูชาด้วยนะครับแล้วก็มีสัญชาติกัมพูชาด้วยครับ